การที่เราคอยหมั่นดูแลรักษารถยนต์ของเราอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับก็จะมีผลดีทำให้เราทราบว่าสภาพเครื่องยนต์หรือว่าสภาพรถยนต์ในขณะนั้นอยู่ในสภาพใด
การตรวจเช็ค เปลี่ยน และถ่ายวัสดุอุปกรณ์ต่างๆของรถ อาจกำหนดได้โดยดูจากระยะทางการใช้งาน เช่น น้ำมันเครื่องควรเปลี่ยนตามระยะใช้งาน สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำมันเครื่องและสภาพการใช้งาน หรือตามคู่มือการใช้รถนั้นๆ หัวเทียนควรเปลี่ยนตามกำหนดเวลาที่ระบุในคู่มือการใช้รถนั้นๆ สำหรับน้ำมันเบรก ควรเปลี่ยนถ่ายปีละครั้งเพื่อความปลอดภัย ไส้กรองอากาศ ควรเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตร โดยเป่าทำความสะอาดทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำในหม้อน้ำ การเปลี่ยนถ่ายไม่ควรเกิน สอง ปีต่อครั้ง จะทำให้ปัญหาเกี่ยวกับรถเกิดขึ้นน้อยลงได้
สนับสนุนโดยบริษัทเชลในประเทศไทย